สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็สิมาคัดแยก เหรียญ เรียงพศ หาพศครับสมมติว่าเหรียญสิบผมก็จะรวบรวม ตั้งแต่พศสองห้า สามศูนย์ ไปเรื่อยๆจนถึง หกเจ็ด เหรียญห้าบาท คัดแยกเหรียญครับ เหรียญบาทได้ครบแล้วพศสองพันห้าร้อยสามสิบถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบหก ไม่หกสิบห้าหกสิบห้าหกสิบหกยังไม่เห็น มาครับบัดนี้สิคัดแยก
ท่านสำเร็จในวัตถุไทยทานต่างๆนั้นทางใจ ใจนี่แลเป็นผู้
อันนี้หกสี่
สวรรค์นิพพาน และใจนี่แลเป็นผู้ไปสู่สวรรค์นิพพาน
นี้
นอกจากใจไม่มีอะไรจะไป
สามเจ็ด
ทั้งสองที่สร้างยังไม่เสร็จนั้น
สามเจ็ด
ก็ที่เจตนา สู่สวรรค์นิพพานอะไรเลย ความเป็นห่วง
เหรียญนี้
แม้จะเป็นฝ่ายดีแต่ความคิดที่ติดอยู่จะก็เป็นความ
สามแปด
นั่นแหละ จึงทำให้เจ้าของให้วกไปเวียนมา
อันนี้ห้าหนึ่ง
ถ้าบุญทั้งสองที่เฉพาะกุศลผลบุญที่ทำได้จากการสร้างพระเจดีย์ไป
เฮ้ยเหรียญเหรียญนี้คือแปลกเหรอวะ นี่ก็ห้าหนึ่งเหมือนกันแต่เฮ้ยเหรียญห้าหนึ่งขึ้นหน้าหนาวะ
ก็จะไปอย่างสุข
หนา
ไปนั้นแล้ว รับผล
หนาวะ
จะทำแสดง
เราจะถ้ามีซ้ำกันเราจะกองกันไว้สองเหรียญแล้วก็มาคัดแยกเหรียญสวย
ตลอดกาล
หกศูนย์
ในการไม่ควร
หกสาม
อะไรความห่วงใยอยากจะให้พระเจ
ห้าเก้า
ดีย์นั้นก็ไม่ได้สำเร็จไปตาม
ห้าเก้า
จึงไม่ควรจะตั้งจิตตั้งใจ
อืมหาหนึ่ง คือเหรียญแบบ ขังๆว่ะ ถ้าเป็นพระเครื่องนี่พระเก่านะ
ทั้งที่เป็นมาและก็เป็นอยู่ในขณะนี้ควรแก้ไข
เหรียญบาทผมได้ครบแล้วนะครับ
ต่างนั้นเสีย คนทั้งสองจะหายโ
เหรียญบาทไม่เอา
ไม่ช้า ขอให้พากันใจ
อืมเหรียญสองบาท เหรียญสองบาทถ้ามีเหรียญพศห้าหนึ่งขึ้นไป เหรียญละสองพัน แต่ว่าส่วนมากไม่มีหรอกครับดูหมดแล้ว เหรียญหนึ่งบาท เหรียญนี้เก่าซะ
เสียเวลาไปนานถ้าบุญทั้งสองพยายามตัดความ
สี่สอง
ห่วงใยที่กำลังเป็นอยู่ออกจากใจ เสียเวลาไม่นานจะเป็นผู้หมดภาระ
อืมเหรียญสองบาทหาหนึ่งมึงเด้ จากเหรียญนะ ปัญหาคือมันจะเป็น สี่เก้า สี่เก้าเหรียญสองบาท สี่เก้า สี่เก้าแน่นอนเลย สี่เก้าแน่นอนเลย ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งผลิตเยอะมาก หกหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งโอ้หาหนึ่งอะไรเลย สี่สี่ สี่สี่ โอเคต่อไปก็จะเก็บได้ครับบัดนี้ มาเช็คดูตาราง เหรียญสิบบาท เอาเหรียญห้าบาทก่อน เช็คดูตารางเหรียญห้าบาท ตารางเหรียญห้าบาท ปีสี่สี่ สี่สี่ยังไม่มีโอเคเอาไว้ ปีห้าหนึ่ง ห้าบาทห้าหนึ่งมีแล้ว มีแล้วคืน ห้าเก้า อ่ามาครับห้าเก้าไม่มี ห้าเก้าไม่มีเก็บ หกสาม เสร็จแล้วก็ หกหนึ่ง หกหนึ่งมีแล้วเก็บ หกสามมีแล้วเก็บโอเคนะครับวันนี้ได้หนึ่งเหรียญ เหรียญสี่สี่ ต่อไปเหรียญสิบ เหรียญสองบาทผ่านไปเลย ไปเหรียญสิบพศสาม สามเจ็ด สามเจ็ดสามแปด สามเจ็ดสามแปด มีหรือยังสามมีหรือยังสามเจ็ดสามแปด มีสามเจ็ดสามแปดไม่มีนะมาครับ อันนี้คืน มีสามเจ็ดสามแปดยังไม่มี แล้วก็ห้าหนึ่ง โอ้โหเหรียญหาหนึ่งได้แฮะ แล้วคืนหมดเลย แล้วก็ห้าเก้า ห้าเก้าก็มีแล้วก็คืน แล้วก็หกศูนย์ ศูนย์มีแล้ว คืน หกศูนย์ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกหนึ่งแล้วคืนนั่นไล่มาสองเหรียญโอเค เรียบร้อยแล้วครับ